วัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมครับจัดพิธีมอบทุนการศึกษาและมอบรางวัลการประกวดประเภทต่างๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานมอบทุนการศึกษาและมอบรางวัลการประกวดประเภทต่างๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยดรสุดารัตน์พงษ์อัมพรไกรวันวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมกล่าวว่าทุนมูลนิธิองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับความเมตตาจากพระพรหมเวทีเจ้าอาวาสพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารมอบหมายให้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมประสานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศพิจารณาคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อเข้ารับทุนการศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ทุนเป็นเงินจำนวน สามล้านแปดแสนสองหมื่น บาทโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมได้รับการจัดสรรจำนวน สิบสาม ทุนเป็นเงิน สามหมื่นแปดร้อย บาท สำหรับการมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรให้แก่บุคคลที่ได้รับรางวัลจำนวน สิบห้า รางวัลรวมจำนวน ยี่สิบแปด คนดังนี้การประกวดโรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับประเทศการประกวดสื่อสร้างสรรค์วันภาษาไทยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การคัดเลือก สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีการประกวดเรียงความบทกลอนเรื่องสั้นและภาพถ่ายเทิดพระคุณของแม่ระดับจังหวัดจำนวน สิบ รายได้แก่การประกวดเรียงความสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาและการประกวดบทกลอนสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาและปวช และการประกวดเรื่องสั้นสำหรับนักศึกษาระดับอุดมศึกษา ปวส และประชาชนทั่วไป